สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับพัมกินครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างครับผม วันนี้นะครับเราอยู่กับการ unbox สินค้าอีกหนึ่งตัวนี่นะครับผมกล่องเล็กๆที่อยู่ข้างหน้าผมตรงนี้เห็นอย่างเงี้ยพลังมหาศาลเลยนะครับผมก่อนที่จะไป unbox ตัวสินค้านะครับผมแนะนำตัวครับเลครับผมเป็นพิธีกรดำเนินรายการครับผมส่วนข้างๆผมนี่ฮะ
ครับผมสวัสดีครับผมนะฮะช่างอ้นนะครับผมนะครับนะวันนี้ก็มาช่วยพี่เลนะครับในการ unbox สินค้า
อ่า ได้ครับผมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องมือช่างของบริษัทพัมกินเรานะครับผมอ่ะก่อนที่จะไปกันต่อตัวนี้คืออะไรก่อนดีกว่านี่
ต้องบอกว่าคุณคุณเลปกติคุณเลเนี่ยใช้รถอยู่แล้วเนาะขับรถอยู่แล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
นะครับนะแล้วถ้าเกิดยางรั่วนะครับยางแตกคุณเลจะเปลี่ยนยางอะไหล่มาใส่เนี่ยคุณเลต้องใช้วิธีไหนในการเปลี่ยนครับผม
โอ้ปกติผมก็จะต้องเอาไอ้ตัวประแจที่เป็นกากบาท
อ่า
เสียบแล้วเสร็จก็กระทืบกระทืบกระทืบฮะรองเท้าผมพังไปคู่แล้วเคยยางแตกอยู่ทีหนึ่ง
นั่นน่ะสิครับนะนะพลาดรองเท้าพังไปแล้วนะครับเผลอๆนี่พลาดนี่เกิดการเจ็บเนื้อเจ็บตัวเกิดขึ้นด้วย
อือฮึ ใช่ครับ ถูกครับผม
นะครับรวมถึงคุณเลที่บ้านคุณเลใช้ปั๊มลมไหม
ใช้ผมมีผมผมได้ใช้ก็
นะ อ่าฮะ
ถ้าเวลาจะแล้วก็พอหลังจากตรงนั้นอ่ะผมเปลี่ยนล้อก็ต้องกลับไปที่บ้าน
อ่า
โหกว่าจะต่อสายกว่าจะอะไรวุ่นวายผมบอกเลย
อ่านะครับนะเพราะมันต้องใช้อุปกรณ์หลากหลายเนาะในการที่มาใช้ร่วมกับตัวอ่าบล็อกลมในการใช้งาน
ใช่ครับ ครับผม
นะครับวันนี้นะผมเอาสินค้ามานำเสนอตอบโจทย์เลยคือสามารถใช้งานนอกพื้นที่ได้
อืม อืม
เคลื่อนที่ได้โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์เยอะแยะมาต่อพ่วง
อืม อือหือ
ใช้งานตัวเดียวได้เลย
ครับผม
นะครับนะด้วยอ่านะครับบล็อกกระแทกไร้สายนะครับยี่สิบโวลต์ของเรา
อือฮึ นี่ตัวนี้ก็คือบล็อกกระแทกไร้สายนะครับผม Infinity Power Share นะครับผมเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ใช้กับแบตเตอรี่ พี ยี่สิบ ของเรานะครับผมเป็นบล็อกนะครับผมรหัสสินค้า ไอ เอ็น เอฟ นะครับผม หนึ่งสองหนึ่ง ดับเบิลยู บี แอล นะครับผมรหัสสินค้า ห้าศูนย์สองหกสอง นั่นเองนะครับผมแต่ว่ากล่องเล็กๆอ่ะเรามาดูข้างในดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้างดีกว่านะเราแกะขออนุญาตแกะเลยนะกัน
อืม อ่า นะครับ อ่าตัวกล่องนี่เจอเห็นกล่องนี่ก็สวยแล้วเนาะ
ใช่อันนี้กล่อง
นะครับบีเอ็ม ซี นะครับอย่างดีนะ
อ๋อเป็นกล่องกล่องที่แข็งแรงทนทาน
อ่า ได้ครับผม
นะผมต่อมาอ่ะมาดูข้างในกันก่อนดีกว่าแวบอ่ะเบื้องต้นสตาร์ทเหมือนเดิมครับผมสินค้าของทางพัมกินเรานะครับผมก็จะมีนี่ครับเป็นตัวใบรับประกันของสินค้านะครับผมอ่ะเดี๋ยววางฝั่งผมละกันอ่ะต่อมาครับตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับผมของตัวบล็อกตรงนี้ครับผม
ปั๊บ นะ อ่า
อ่ะต่อมาอันนี้เป็นตัวกันกระแทกไม่มีอะไรนะครับผมอ่ะเอาเอาเล็กๆน้อยๆก่อนละกันนี่
นะครับ อ่ะ
แบตเตอรี่ครับเราให้แบตเตอรี่ตัว พี ยี่สิบ นะครับผมถึงสองก้อนครับผม
ใช่ครับผมนะฮะก็แบตเตอรี่ก้อนแรกก็เล็กอย่างนี้นะครับนะเป็นแบตเตอรี่สองแอมป์
ครับผม
นะครับก้อนใหญ่เป็นสี่แอมป์นะครับนะสามารถใช้งานได้ทั้งสองรูปแบบนะครับใช้งานแบบฉุกเฉินแล้วก็ใช้งานแบบต่อเนื่องยาวนานนะครับนะ
อืมครับผมแล้วก็พอมันเป็นบล็อกไร้สายนะครับผมเราจะให้แต่ตัวไปมันก็
เอาไปใช้ทำอะไรล่ะ
ดูน่าสงสาร <laughs> ดูน่าสงสารเราก็เลยจะให้ตัวนี้อ่าให้ตัวที่เป็นลูกบล็อกไปด้วยถูกไหมครับ
ครับผม นะครับตัวนี้เป็นลูกบล็อกนะครับเป็นลูกบล็อกลมเบอร์ยี่สิบเอ็ดมิลสำหรับขันรถทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะได้เนาะ
อืมครับผมอ่ะต่อมาไล่ไปอันนี้ก็เป็นตัวแท่นชาร์จนะครับผมเราคุยกันไปแล้วเนาะว่าแท่นชาร์จเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างนะครับ
นะครับนะ
ต่อมาอันนี้ก็คือจะเป็นสายสะพายนะครับผมขึ้นประกวดนางงามเราได้ไม่ใช่
ไม่ได้ใช่ครับผมอันนี้เขาไว้สำหรับยึดตัวเครื่องแล้วก็สะพายพกติดตัวในการเคลื่อนที่นะครับผม
อือฮึอ่ะ
นะสะดวกกับการทำงานในที่สูง
ได้ครับผมต่อมาอ่ะพระเอกของเรากันดีกว่านี่ครับผมตัวนี้ก็คือตัว บล็อกนั่นเองนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมให้ชั้นออนไว้เลยดีกว่า
อ่านะครับนะ
นี่ โอเคโห เบาเบาเบาพื้นที่ต้องเยอะ
เบาน้ำหนักเบาเนาะนะครับนะ
เบาเบาเบา
นะต้องบอกว่าตัวบล็อกกระแทกของเราเนี่ยนะครับน้ำหนักเบาแค่หนึ่งกิโลนะครับสำหรับตัวเครื่องนะครับเบาสะดวกสบายแล้วก็ขนาดไม่ใหญ่ด้วยนะครับกระทัดรัดจับสะดวกสบายนะครับถือนะครับเข้ามาพร้อมกับมอเตอร์นะครับนะมอเตอร์ที่เป็นมอเตอร์
อือฮึ ใช่ฝ่ามือเดียวเอง
บี แอล หรือ Brushless Motor นั่นเองมอเตอร์ไม่ใช้แปรงถ่าน
อืมอืมก็คือบำรุงรักษาง่ายน้ำหนักเบาขนาดเล็ก
นะครับ ใช่นะครับนะให้กำลังไฟนะครับกำลังไฟเนี่ยยี่สิบโวลต์ในการใช้งาน
อ่าครับผม ครับผมอือฮึ
นะครับนะสามารถหัวนะครับสามารถจะใช้จับนะครับลูกบล็อกนะครับนะขนาดรูสี่หุ่นได้หรือ สิบสองจุดเจ็ด มิล
อืมอืมอืม
นะครับซึ่งเป็นรูที่นิยมอยู่แล้วนะครับเป็นหัวจับบล็อกที่นิยมอยู่แล้ว
อ่า เรียกว่ามาตรฐานล่ะอือฮึ
ใช่ ตัวแค่นี้แต่ให้แรงบิดสูงสุดถึงสามร้อยสามสิบนิวตันเมตรเลยทีเดียว
โอ้สามร้อยสามสิบคืออันนี้แรงคนทั่วๆไปนะครับมันอยู่ที่ประมาณห้าสิบโดยประมาณเนี่ยใช่ไหมห้าสิบกว่าๆโดยประมาณสำหรับคนที่เป็นแบบทั่วๆไปอย่างผมไม่ได้เป็นนักเพาะกายไม่ได้อะไรก็อยู่ประมาณห้าสิบละอันนี้สามร้อยสามสิบเท่ากับเอาเอาผมหกคนจับพร้อมกันแล้วโยก
ใช่ ใช่ อ่า นะครับนะอ่ะมาดูตัวตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องก็นะครับนะเป็นพลาสติกนะครับอย่างดีนะครับมีหุ้มยางเรียบร้อยนะครับการ
อือฮึ อือฮึ
การเจ็บมือในการใช้งานสวิตช์นะครับก็จะมีปรับเดินหน้าถอยหลังหรือซ้ายขวานั่นเอง
ครับผม
ในการใช้งานด้วยนะครับมาดูฟังก์ชันของเขา
แน่
นะครับเขาบอกว่าเขามีการปรับระดับความเร็วรอบได้สามระดับหนึ่งฟังก์ชัน
อืม อ่าโชว์เลยดีกว่าเอาแบตเตอรี่ใส่แล้วโชว์เลยดีกว่า
นะครับหน้าเดี๋ยวเอาแบตเตอรี่เราใส่นะแล้วโชว์นะครับนะปั๊บนะพอใส่แบตเข้าไปนะครับเปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่องสตาร์ทเมื่อใส่แบตเตอรี่ฟังก์ชันจะโชว์ครบทุกฟังก์ชันด้านบนจะบอกนะครับนะขีดด้านบนสามขีดจะบอกค่าของแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่เราสามารถดูได้จากที่ตัวเครื่องด้วยแล้วก็ที่ตัวแบตเตอรี่จากด้านหลังได้ด้วย
อ่า อือฮึ อืม อืม อืมอืมอืม
อ่าสะดวกกับการใช้งานแล้วก็ตรวจสอบนะครับด้านล่างนะครับด้านล่างเนี่ยนะครับจะเป็นรอบความเร็วนะครับเป็นรอบความเร็วสามระดับซึ่งเราสามารถปรับรอบความเร็วได้จากปุ่มสีเขียว
อืม ครับผม
นะครับอ่าตัวนี้นะครับอ่าความเร็วระดับแรกนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับนะให้แรงบิดสูงสุดที่สองร้อยสี่สิบนิวตัน
อ่าครับ
นะครับระดับที่สองนะครับ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ รอบต่อนาทีให้แรงบิดที่สองร้อยเจ็ดสิบห้านิวตัน
ครับ
ระดับที่สามนะครับ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีให้แรงบิดสูงสุดที่สามร้อยสามสิบนิวตัน
อ้าวแล้วทำไมผมเห็นมีสวิตช์ไฟอันที่สี่อ่ะไฟไฟอันที่สี่คืออะไร
นี่ไงที่ผมบอกว่าฟังก์ชันนี่ไง
อ๋ออ่าอ่าอ่า
ฟังก์ชันนี้นะครับมีไว้สำหรับกรณีที่ถอนดอกนะครับเวลาเราถอนตัวลูกบล็อกออกมาน็อตจะออกตามมาด้วยถูกไหม
ครับผม อ่ะเอางี้พูดพูดให้ง่ายเดี๋ยวเผื่อเผื่อคนที่เข้ามาดูงงคือเวลาที่เรา
อ่า
ถอดตัวน็อตออกจากตัวล้อนะครับผมซึ่งเวลาปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นช่างที่เขาเป็นช่างมืออาชีพเนี่ยเขาจะไม่ถอดรวดเดียวออกมาหมดเลยเขาจะค่อยๆถอดแบบถ้ามีสี่ถ้ามีสี่จุดก็บนล่างซ้ายขวาหรือจะอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเขาจะถอนรอบๆออกมาก่อนแล้วค่อยๆทยอยทยอยออกมาเหตุผลเพราะว่าไม่ต้องการให้พอถอดหมดปุ๊บเนี่ยถ้าล้อมันหลุดมันหลวมปุ๊บเนี่ยมันจะง้างพอมันง้าง่ปุ๊บตัวน็อตที่ติดอยู่กับล้อมันจะไขไม่ออกเหตุผลเพราะว่ามันง้าง
อ่า ถูกต้อง ทะแยงมุม ใช ใช่ครับผม
ถูกไหมครับผมแต่ว่าแต่ว่าถ้าเป็นปกติเนี่ยด้วยความที่ตัวบล็อกตัวนี้เนี่ยบล็อกกระแทกตัวเนี้ยมันแรงมากเพราะว่ามันอยู่ที่สามร้อยสามสิบนิวตันเมตรถ้าเราเผลอกดวืบดูเนี่ยมันอาจจะถอยพรวดออกมาหลุดหมดเลย
น่า อือฮึ ถอยออกมาเลยหลุดมาเลย
เราก็เลยมีฟังก์ชันนี้เพิ่มขึ้นมา
ใช่ครับ แล้วก็สำคัญนะครับสำคัญที่สุดคือช่างที่
อือหือ
service เกี่ยวกับเครื่องยนต์เนาะเวลาเขาถอดน็อตฝาสูบ
ครับ อือหือ
นะครับเขาต้องถอดน็อตทั้งหมดเนี่ยนะครับสิบสองตัวเนี่ยเขาต้องถอดแบบทะแยงมุม เพื่อให้ฝาสูบเนี่ยค่อยๆเคลื่อนพร้อมกัน โดยอ่ามิฉะนั้นจะทำให้ตัวประเกนหรือฝาสูบเกิดการโก่งได้
อ๋ออ่าอ่าอ่า อ่าครับผม
ระบบเนี้ยจะมาช่วยเวลาคลายออกปุ๊บพอน็อตออกมาสองเกลียวปุ๊บเครื่องก็จะหยุดทันที
ครับผม
แล้วเขาก็ไขน็อตตัวต่อไปแบบทะแยงมุม
อ่า อ่าอ่าอ่า
มันก็จะหลุดออกมาพร้อมกันเคลื่อนออกมาพร้อมกัน
ครับผม
ทำให้รักษาตัวประเกนและตัวฝาสูบไม่ให้เสียหายนะครับ
อ่ะ หลายๆคนหลายๆคนอาจจะยังไม่เห็นภาพ เดี๋ยวผมผมขออนุญาต
อ่า
sample ให้ดูดีกว่า เดี๋ยวผมขออนุญาต
อ่า
sample ให้ดูดีกว่าอ่ะมาขอขอผมขออนุญาต
นะครับนะโอเค อ่า
วิธีการนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำว่าทำยังไงนะครับผม เรากดตัวสีเขียวนะครับผม ผมจะ อันนี้คือเวอร์ชั่นปกติ ตัวนี้นะครับผมจะทำได้ทั้งเข้านะครับผมก็คือกดฝั่งนี้
อืม
อันนี้คือไขเข้า แต่ถ้าไขออกคือกดฝั่งนี้ ฟังก์ชันพิเศษตรงนี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราไขออก
ออกเท่านั้น
เท่านั้นเข้าไม่เป็นนะครับผมเฉพาะออกเท่านั้น
นะฮะ
เวลากดปกติคือยังไง ขออนุญาตนะฮะ ฟังเสียงอาจจะเห็นไม่ชัด ผมกดแช่ๆยาวๆเลยนะ เห็นปะ เขาก็จะหมุนของเขาไปเรื่อยๆ แต่เมื่อเรากดปุ่มสีแดงที่อยู่ตรงแท่นตรงนี้ใช่ไหมครับ กดค้างไว้เนาะ อ่าไฟตัวนี้ก็จะขึ้นถูกไหมครับ
ปั๊บ ใช่ครับถูกต้องครับ
อ่าพอเรากดนะครับผม นิ้วผมจะแช่ไว้เหมือนเดิมนะ
เห็นไหมครับ
มันจะหยุดเนี่ย ผมผมเหนี่ยวเอาไว้ มันจะหยุดถูกไหมครับอ่า
นะฮะ ใช่ครับผม
อันนี้เนี่ยแหละครับผมคือวิธีการทำงาน ซึ่งถ้าเกิดว่าเอาไปใช้เนี่ย ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดใช่ไหมครับช่างอ้น เวลาถ้าเราใส่ปุ๊บเนี่ย บางทีบางครั้ง มันอาจจะแช่ไว้นานกว่าที่ผมกดเอาไว้เหตุผลเพราะว่ามันจะกึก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 
ใช่ มันจะค่อยๆคลายน็อตอย่างที่ผมบอกว่าถ้าคลายน็อตได้สองรอบระยะมันแล้วมันก็จะถึงได้หยุด
อ่า อืม อืม ก็คือ
แต่เราตอบว่าถ้ามันยังคลายน็อตออกไม่ถึงสองรอบมันก็ยังไม่หยุดมันจะต้องทำงานจนมันคลายออก
อ่า ว่าง่ายก็คือเขาจะทำหน้าที่ในการหมุนสองรอบถูกไหมฮะวึบวึบเท่านั้นเอง
ใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าพอเราพอเราใส่เราใส่ปุ๊บแล้วเรากดเนี่ย ช่วงครั้งแรกๆเนี่ยที่น็อตมันยังไม่ไขออก
อ่าขันแน่นอยู่อือฮึ
อาจจะขันแน่นอาจจะมีสนิมหรืออาจจะมีอะไรบ้างเนี่ย
ครับ
แล้วมันยังไม่หมุน มันจะกึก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 พอมันเริ่มหมุนปุ๊บ
อ่า
ครบสองรอบมันจะหยุด
อ่า จะหยุดทันที
อ่า โอเคอันนี้คือฟังก์ชันพิเศษของตัวเขามีอะไรไหมฮะสำหรับตัวนี้
นะครับ ก็นะครับนะตัวลูกบล็อกเราก็พูดไปแล้วนะครับ
อือฮึ หัวยางนี่ใช่ป่ะ
หัวยาง
อันนี้เป็นหัวยางหัวยางมีไว้ทำไมอ่ะ
ตัวนี้คืออย่างนี้คือตัวนี้เนี่ยหัวยางตัวนี้นะครับมีเพื่อป้องกันการกระแทกถูกวัสดุหรือชิ้นงานที่มันจะเกิดร่องรอยง่าย
อืม
เช่นอะไรเช่นพวก พี วี ซี นะครับอลูมิเนียมนะครับนะอุปกรณ์ที่มีการขัดเงาต่างๆหัวยางเนี้ยจะช่วยป้องกันนะครับไม่ให้อ่ามันเกิดรอยกระแทกหรือรอยขีดข่วนในการใช้งานเผื่อเราไปใช้งานแล้วไปโดนมัน
อ่า
นะ
แม็กคุณนั่นแหละฮะ
น่า
แม็กคุณนั่นแหละฮะ
นั่นแหละอืม
เวลาคุณขันเข้าไปสุดปุ๊บ แล้วดึงออกด้วยความไม่ตั้งใจอาจจะลากไปโดนแม็กฟืบขึ้นมาเนี่ย
ปึ๊ด น่า
รับประกันฮะ น้ำตาจะไหล
นะครับนะ
โอเคครับผมก็เรียบร้อยนะครับผมสำหรับตัวที่เป็นบล็อกกระแทกไร้สายนะครับผมของทางพัมคินเราที่เป็นหนึ่งใน ซีรีส์ของ Infinity นะครับผม
อ่าฮะ
พี ยี่สิบ ตัวนี้ก็ใช้แบตเตอรี่ก้อนเดียวกันนะครับใช้กับอุปกรณ์ทั้งหมดที่เราเคย
อ่า
unbox มาและในอนาคตก็จะมีเข้ามาเนี่ยรวมมากกว่า สามร้อย รายการนะครับผมเรียกว่าเจ๋งสุดๆเลยเนาะ
นะ อ้าวสมกับเขาเนาะเขาเป็นแบตเตอรี่
สำหรับตัวนี้
พี ยี่สิบ Power Share เนาะ
<coughs> ใช่ก็ซีรีส์เขาบอกชัดเจนนะครับ
อ่า
power share ใช้พลังงานแชร์ไปได้กับหลากหลายเครื่องมือช่างนั่นเอง
แน่นอนครับผม
นะครับผมโอเคเรียบร้อยนะครับถ้าเกิดว่าใครนะครับผมสนใจตัวนี้นะครับอยากหาตัวบล็อกกระแทกนะครับผมแรงดันสูงๆถึงสามร้อยสามสิบนิวตันถูกไหมครับ
ถูกต้องครับสูงสุดเลย
อ่าอยากอยากได้หรืออยากได้ลองจับอยากรู้สเปคอะไรเพิ่มเติมของเขานะครับผมก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ร้านค้าห้างสรรพสินค้าที่เกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างหรือ
อ่า
จะเข้าไปที่ Facebook นะครับผมเข้าไปที่เว็บไซต์ของทางพัมกินเราและสามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยครับถ้าเกิดว่าทางแอดมินของเราเห็นเนี่ยก็จะเข้าไปตอบคำถามให้กับทุกๆคนอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมในการ unbox สินค้าตัวนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าคราวหน้านะครับผมเราจะมีสินค้าอะไรนะครับผมมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับผมติดตามเลยแล้วกันครับผมสำหรับวันนี้พัมกินครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างครับผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
พัมกินครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง สวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับเครื่องมือช่างก่อนใคร พัมคิน ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง